ขอขอบคุณบริษัทนิยมฟู้ดจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายพริกแกงสำเร็จรูปตราท่านขุน มีประสบการณ์ยาวนานมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ รับรองความสะอาด และปลอดภัยรสชาติเข้มข้นจัดจ้าน ตามสูตรปักใต้แท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อร่อยถูกปากถูกหลักอนามัยราคาย่อมเยานะครับ พริกแกงทุกชนิดคิดถึงพริกแกงท่านขุน จากบริษัทนิยมฟู้ดจำกัดอำนาจเจริญ มีจำหน่ายที่แมคโครทุกสาขาทั่วภาคอีสานนะครับ หรือต้องการแบบบรรจุซองนะครับ มีหลายขนาดหาซื้อได้ตามตลาดตามร้านค้าทั่วไป สั่งซื้อออนไลน์นะครับ ที่เพจบริษัทนิยมฟู้ดจำกัดอำนาจเจริญกับพริกแกงท่านขุน คุณปรุงเองก็อร่อย สวัสดีครับ เลาะเป็นเลาะมาแล้วนะครับ เลาะเป็นเลาะ channel นะครับ รวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจมื้อนี้นะครับพาพี่น้องมาเลาะทางบ้านนาเยียนะครับตำบลไร่น้อยอำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับมื้อนี้พาพี่น้องเลาะมาเบิ่งควายงามนะครับของคอกคอกครูติดดินนะครับ สวัสดีครับครู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณ สวัสดีครับ คุณครูชื่อ
ผมชื่อหลังครับ คอกควายงามคอกครูติดดิน
คอกควายงาม
คอกครูติดดินครับ
คอกครูติดดิน
ครับ ควายงามคอกครูติดดิน
เฮาอยู่บ้านใดนี่
บ้านนาเยีย
บ้านนาเยียตำบลไร่น้อย
ตำบลไร่น้อย ครับ
อำเภอ
อำเภอเมืองครับ
เมือง จังหวัดอุบลราชธานี
แมนครับ
คุณครูหลัง
ครับ
สอนอยู่โรงเรียน
ผมสอนอยู่โรงเรียนวัดไร่น้อยครับ
อ้าว สอนอยู่ไร่น้อย วัดไร่น้อยนี่เอง
ครับ
ใกล้ๆเนาะ
ครับ
ก็จากบ้านไปโรงเรียนก็บ่ไกลเนาะนี่
ประมาณสองสองสามกิโล
สองโลสามโลเนาะ
<laughs> ครับผมครับ
ครูหลังเห็นควายงามสองตัว
ครับ
เป็นจังไดมาจังไดคือได้มามักเลี้ยงควาย
ก็ขอเป็นภาษากลางเนาะเริ่มต้นจากชอบเลี้ยงเลี้ยงวัวบามันมาก่อน
อืม
แต่คราวนี้พอมาเจอ lumpy skin
ครับ
ช่วงนั้นมันก็ก็กลัวว่าตัวเองทุนไม่สูงก็เลยหันไปหาควาย
อืม
ก็เลยซื้อมาขายไป
ครับ
ก็เลยปรากฏว่า เออเราขายได้ เราก็เราก็ไปเรื่อยๆจนมาถึงวันนี้
อ๋อ ตะกี้คู่รัง
ครับ
เลี้ยงงัวบรามัน
ชอบบามัน
งัวเลือดร้อยเลยบ่
ชอบเอาง่ายเดียว ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดลูกผสมนี่แหละครับ
อ๋อ งัวลูกผสมใช่ไหม
ก็ก็ขอขอเกรดสวยงามว่างั้นเถอะ
อ๋อ ขอให้มันสวย
สวยครับ
ให้มันมีเกรดหน่อย
ใช่ใช่ครับใช่
อ่าดูแล้วมันเข้าตาหน่อย <laughs> บ่แม่นลูกผสมไทบ้านทั่วไปเนาะ
ใช่ครับใช่ ไอไอตัวนั้นไม่ไม่ <laughs> ไม่เอาเลย
อืม
ครับ
แล้วเลี้ยงช่วงช่วงเลี้ยงบรามันมันเป็นยังไง พอได้มั้งไหม
ก็กำถ้าพูดตรงๆเนาะมันก็ก็ก็ดี แต่แต่เราพอมัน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 มีมีโรคเข้ามา
อ่า ลำปี
เรากลัวว่าวัวเราเป็นอะไร แล้วเราก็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 เลยเปลี่ยนเปลี่ยนมุม
ครับ ตอนนั้นเลี้ยงบรามันเยอะไหม
ก็ไม่เยอะครับก็มันลักษณะแบบนี้ตัวสองตัวอย่างเงี้ยซื้อมาขายไปเอาง่ายๆครับ
อ๋อตัวสองตัวซื้อมาขายไป
แต่ไม่ถึงขนาด
แสดงว่า แสดงว่าคู่หลังอยู่ในช่วง งัวแพง
ใช่ใช่
ซื้อมาขายไปช่วงงัวแพงแล้วได้ใช่ไหม
ก็ตัวละเอาง่ายๆผมซื้อก็ แสนขึ้นทั้งหมด <laughs> ต่อตัว
โอ้ครูหลังซื้อตัวละแสนทั้งนั้นเลยแม่นบ่
ก็ก็แสนขึ้นทั้งหมดครับ
แล้วขายล่ะ
ก็ก็ได้กำไรบางทีสองหมื่นสามหมื่นก็ขาย
อืมแสดงว่าไม่
บางทีหมื่นสองหมื่นอย่างนี้ก็ขาย
ไม่ติดมือนาน
ไม่นานครับไม่นาน
พอดีช่วงนั้นคนต้องการงัวเยอะเนาะ
ครับ
แล้วช่วงนั้นมันเป็น ช่วงคาบเกี่ยวระหว่างไอ้โควิดกับลัมปี
ถูกต้องถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยโควิด
อ่าโควิดกับลัมปี
ช่วงนั้นครับ
ใช่เพราะโควิด เริ่มจางลัมปีก็มา
ถูกต้องครับถูกต้อง
ครูหลังก็เลยย่านงัวที่ซื้อมาตัวละแสนแสนกว่า
คือกลัวทุนเราหายเพราะทุนเราไม่เยอะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวถ้ามันตายไปเดี๋ยวเราสวย
ก็เลย
ครับ
เปลี่ยน
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนจากงัวลูกผสมบราหมัน
มาเป็นควาย
มาเป็นควาย
ควายสวยงามนี่แหละ
ควายก็ต้องควายสวยด้วยใช่ไหม
ก็หาซื้อตามบ้านๆ
อืม
ครับเพราะทุนไม่ได้สูงมากมาย
ตอนนั้นก็มาจับควายแล้วใช่ไหมตอน
จับแล้วครับจับแล้ว
ตอนที่มันมีลัมปี
จับแล้วครับ
แล้วราคาควายตอนนั้นเป็นยังไงครู
ก็ ก็ทุกตัวที่ซื้อเข้าก็แสนขึ้นเหมือนกัน
โอ
แส้นขึ้นสองแสนสามแสนแล้วแต่แล้วแต่ตามเนื้อผ้า
อ๋อ อ่าแต่ก็ขายได้
บางทีแม่ลูกขายได้ครับ ขายได้
เราขายยังไงครับครูตอนนั้น
ก็ขายทางเฟซขายทางแบบว่าคนรู้จักก็มาดูแล้วก็เขาชอบ
อืม
เพราะว่า พอเขาชอบเสร็จเขาก็คุยเรื่องราคาแล้วก็ซื้อขาย
ก็แสดงว่าในโลกออนไลน์คอก ครูติดดินนี่ก็ต้องมีชื่อเสียง
ถูกต้อง ก็
พอสมควรนะ
ก็ก็ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ถ้าปกตินะชาวบ้านเอามาลงขายมันไม่ค่อยได้ขายนะ
ก็ก็ก็ไม่ถึงขนาด
มันก็ต้องอยู่ในสายมันด้วยใช่ไหม
ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
โอ้ <chuckles>
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดว่าระดับไม่ถึงขนาดนั้น
แต่ก็เลี้ยงเรื่อยมาเนาะตั้งแต่ช่วงนั้น
ก็ก็เลี้ยงส่วนใหญ่ก็สองตัวช่วงควายวิ่งวิ่งก็ตัวที่สาม
อือฮึ
ก็จะประมาณนี้ทุนผมจะอยู่ประมาณนี้
อ๋อก็จะมีคอกอยู่สองคอกนี่แหละสามช่อง
ทุน สองคอกแล้วก็สามล็อกนั้น
อืมอืม
ก็ก็ซื้อเพิ่มในกรณีที่โอเคเรามองดูแล้วเราชอบเราก็ซื้อแต่ถ้ามองดูแล้วไปไม่ได้เราก็ไม่ซื้อ
อืม อืมก็คือดูต้องดูให้ออก
ครับ
ต้องดูให้เป็นใช่
ต้องดูให้เป็นถ้าผมไม่แน่ใจผมก็ชวนคนที่เขามีความรู้ไปดูช่วย
อืม
เพื่อกันเราพลาด
ครับ
ประมาณนั้น
เอาอย่างนี้ ในเมื่อเป็นคนที่มีของเป็นครูมีความรู้
ครับ
ควายควายสวยควายงามเนี่ย เขาดูจากอะไรบ้างครู
ก็ สไตล์ผมนะหนึ่งคือผมไปดูคอกบ้านๆดูตามตาสีตาสา
อ่าอ่า อ่า ครับ
ตามาตามีประมาณนี้
ครับ
เพราะว่าฟาร์มใหญ่เราเราเอื้อมไม่ถึงเพราะทุนของเรา
อือฮึ อือฮึ
พอฟาร์มใหญ่เขาก็มีเกรดที่แบบว่าเป็นระดับอีกระดับหนึ่งที่เราเอื้อมไม่ถึงแต่พอเราไปดูควายนี่เราก็ต้องดูว่าพ่อแม่เขา
อ่า ครับ อือฮึ
ดูเหล่าดูกอเขา
อือฮึ
ดูความสวยของควาย
อืม
คือเราชอบเราค่อยซื้อถ้าไม่สวยก็ไม่ไม่ชอบก็ไม่ซื้อ
ครับ ถ้าไม่ถูกตาก็ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อครับ
ดูเหล่าดูกอดูลูก
ดูเหล่าดูกอให้ชัดเจน ครับ
อืม ต้องรู้ว่าลูกตัวนั้นลูกตัวนี้ด้วย
ใช่ครับโดยเฉพาะเรื่องของเอ่อเกี่ยวกับ อะไรพันธุกรรมเขา
พันธุกรรม อืมพันธุกรรมเนาะ
ครับ ต้องชัดเจน
แล้วตอนนี้ครูเหลือกี่ตัว
ผมเหลือสองตัวนี่ครับ
เหลือสองตัว
ใช่ครับ
เดี๋ยวพาไปดูหน่อย
ได้ครับยินดี
เป็นลูกเรา ลูกหลานตัวไหนบ้างเนาะครูเนาะ
ยินดียินดีครับเชิญเลยฮะโอเคครับ
ครับไป มาทีนี้
โอเคตัวนี้
จะพามาดู ควายงามสองตัวที่ครูหลังเลี้ยงอยู่ตอนนี้
ครับ
นะครับ ตัวนี้
ตัวนี้ชื่อน้องมะลิครับ
น้องมะลิ
เป็นทายาทเป็นลูกสาวของเบิ้มเบิ้มพันล้าน
ตัวนี้เป็นลูกสาวเบิ้มพันล้าน
ครับ
โอ
เกิ้ดเมื่อสิบสี่พฤษภาวันอนุรักษ์ควายไทยตอนนี้น้องเขาอายุสองปีห้าเดือนกับอีกสิบกว่าวัน
สองปีห้าเดือนสิบกว่าวัน
กับสิบกว่าวันยังเป็นฟันน้ำนม
นี่ครูจำได้เลย
จำได้ <laughs> ยังเป็นฟันน้ำนม
<laughs> นี่ครูซื้อมาใช่ไหม
ซื้อมาฮะ เห็นเขา
ซื้อ
แล้วชอบ คือชอบในสาเหตุคือหนึ่งแข้งขา
ครับ
แล้วก็ตัวเขา แล้วก็บรรพบุรุษเขานี่เขาสูงกว่าแม่
อืม
แม่เขาสูงร้อยสี่สิบสี่แล้วเขาสูงกว่าพี่สาว
อ๋อ
และตอนนี้เขายังเป็นฟันน้ำนมอยู่
นี่ตามไปดูเหล่าขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้น
โอ้ตัวนี้ครูซื้อมา
ก็ก็หลายตังค์
ก็หลายตังค์อยู่ใช่ไหมโอ้นี่ตัวนี้เป็นควายสาวเนาะ
หลายตังค์หลายตังค์ ควายสาว
ฟันน้ำนม
ฟันน้ำนม
โอ้ แล้วควายนี่ผสมได้อายุเท่าไหร่ครู
ก็ตามสไตล์คือสไตล์ผมคือให้ฟันเขาร่วง
อืม
แต่ถ้าถ้าแบบรีบหน่อยก็ เราจับสัตว์แม่นๆ สักสองรอบรอบที่สามแล้วก็ผสมซึ่งตอนนี้น้องมะลิเนี่ยสองรอบเขาตรงเป๊ะ
อืม อ๋อ
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวันตรงเลยฮะรอบที่สามนี่ผมเตรียมน้ำเชื้อไว้แล้ว
อ๋อ ตีเหลี่ยมใช่ไหมตอนนี้
เตรียมไว้แล้วครับเตรียมไว้แล้ว
จะผสมตัวไหนครับนี่
ก็ในใจก็อยากใส่ <laughs> ตัวที่มันค่อนข้างชื่อเสียงหน่อย
<laughs> เผื่อจะได้ขาย
เพื่อจะได้ขายครับพูดตรงๆใช่ใช่ครับอย่างน้อยมันได้ลูกก็อบอุ่น
เออเผื่อติดท้องแล้วขายง่ายอย่างนี้ใช่ไหม อืมสูงประมาณเท่าไหร่ครับคุณ
ตอนนี้ร้อยสี่เก้าบวกครับร้อยห้าสิบ
ประมาณร้อยห้าสิบนะครูเนาะโอ้นี่
ถ้ายกดีก็ร้อยห้าสิบครับ
ก็คือ ดู ดูแล้วก็เป็นทรงควายงามนะครูเนาะนี่ปากใหญ่
ครับก็
อู้
ที่ผมชอบก็คือควายเขาเขาต้องเปิด
ครับ
ส่วนตัวนะครับ
ครับ
แล้วแข้งขา นะครับ
ขาใหญ่แข้งใหญ่
ใช่ครับแล้วก็ไอ้พวกอัตลักษณ์ทุกอย่างก็ต้องครบตาแต้มแก้มจ้ำ
อืม ครับ
ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำนี่
ใช่ฮะ
นี่ดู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 
ท้ายก็ต้องสวยนี่ฮะดูตาฮะ
ครับ ตาแต้มแก้ม
แก้ม นี่ฮะแก้มจ้ำ
อ่าแก้มจ้ำนะครับเบิ่งท้ายพี่น้อง
ตามมาดูดูดูท้ายได้เลยฮะ
แล้วแข้งขานี่แม่นี่ แข้งขาป้าด ครูคิดว่าจะขายต่อไหมเนี่ย
ก็ก็ขายฮะขายถ้าถ้าได้ราคาที่ต้องการนะถ้าตรงกับใจถ้าไม่ตรงก็เก็บ
ขายได้ราคา แต่ราคา ถ้าไม่ตรงก็เจ็บ ถ้าไม่ตรงก็เก็บ
ก็เก็บครับไม่
ครูมีราคาอยู่
มีราคาในใจ
เอาอย่างไรตัวเนี่ยเอาอย่างไรตัวตัวนี้เอาครู
เอ่อตัวนี้ผมเปิดไว้ สองจุดห้า ขีดครับ
สองจุดห้าขีด
ต่อรองได้
แค่นั้นเองเหรอ
แค่นั้นฮะ
ป้าดถ้าเป็นสมัยก่อนนี่มันไม่ได้นะครู
ก็ไม่ได้ครับราคานี้ไม่มีหรอกครับไม่มีน่าจะหลัก
เนาะ
สามสี่สี่อัพครับ สี่ไปถึงหลักห้าประมาณนี้ฮะ
ประมาณใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าครู ผสมติด
ก็ไม่ไม่ใช่ราคานี้
มันจะเป็นอีกราคา นี่ไวไหมอีกอีกนานไหมจะผสมเนี่ยครับ
เออก็เดี๋ยวนะรอบเขาน่าจะประมาณวันที่สิบ สิบเอ็ดเดือนหน้าเขาต้องผสมแล้วครับ
สิบสิบเอ็ดพฤศจิกา
ถูกต้องครับผสมแล้ว
แล้ว เราจะตรวจ
ก
ท้องได้อายุประมาณ
็ก็ก่อนผสมจะมีคุณหมอดูแลก็คืออัลตราซาวด์
อืม
ดูไข่เขา
ครับ
ถ้าไข่เขาพร้อมก็คุณหมอก็ผสมแต่ถ้าไม่พร้อมคุณหมอก็เลื่อนไป
โอ้นี่
มันมันต้องต้องต้องบวกกับวิทยาศาสตร์ด้วย
ทุกวันนี้ทันสมัยเนาะ
ครับผม
มีการอัลตราซาวด์ใช่
อุลตราซาวด์ก่อนอัลตราซาวด์ไข่รังไข่ก่อนเลยฮะ
ครับแล้วทุกวันนี้ถ้า ถ้าตรวจก็คืออัลตราซาวด์ตรวจได้เหมือนกัน
ตรวจได้เลยฮะ
โอ้นี่ลูก
ตรวจได้ สามสิบกว่าวันนี้ก็ตรวจได้แล้วครับว่าท้องไม่ท้อง
สามสิบกว่าวันก็รู้แล้วใช่ไหมว่าท้องไม่ท้องใช่ไหม
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ก็ประมาณปีใหม่อ่ะรู้อ่ะแล้วไม่ได้ราคานี้ด้วยนะราคา
รู้เลยฮะ เลย
โดยเฉพาะน้ำเชื้อนี่เตรียมไว้แล้วใช่ไหมตอนนี้เตรียมไว้แล้ว
เตรียมไว้แล้วฮะ
ลูกเบิ่มพันล้านพี่น้อง
ครับ
ก็ราคาคือครูบอกไปนั่นแหละ
ครับ
ติดต่อครูได้ยังไง
เอ่อผมศูนย์เก้าสี่ครับ
ครับ
ห้าสามเจ็ด
ครับ
หนึ่งแปดสี่เจ็ดครับ
ครูหลังเนาะ
ครับผม
ครับนี่
คอกครูติดดิน
ลูกเบิ่มพันล้าน
ครับ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกโตหนึ่งพี่น้อง
ครับ
โตนี้แห้งบึกมาตอนนี้ หน้าสวยมากตัวนี้
<laughs> โอเค อ่ะมาลูก
หน้าสวยเขาสวยนี่ป้า
กำไรคันนี้มากำไร มากำไรมาไอ้กำไรถอยถอยก่อนลูกถอยอย่าไปกวน
นี่แหละพี่น้อง มีชื่อด้วยใช่ไหม
ชื่อกำไรทองครับตัวนี้
ตัวไหนกำไรทอง
ตัวนี้แหละครับตัวที่กำลังจะถ่ายนี่
ตัวนี้ใช่ไหม และตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ชื่อน้องมะลิครับ
น้องมะลิ
ครับ
น้องมะลิเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อลูก
สวยๆในลูก
ลูกเบิ่มพันล้านนะครับนี่ป้า
สวย ขาขาหลังลูก
ครูได้ ได้ได้เรียนได้ได้นี่ไหมได้ฝึกจัดท่าไหมเนี่ย
ขาหลัง โอเค ก็ตัวนี้ไปสนามมาแล้วสองสามครั้งแล้วครับ
เหรอ
ครับ
อ๋อถึงว่า
แต่ก็ไม่ติดหรอกไปเพื่อสนุก <laughs> ให้สนุกไม่ได้สวยถึงขนาดนั้น
โอ้
ครับ
ไปมาสองสามครั้ง
ครับ ไปเขาเรียกอะไร
ไปหาประสบการณ์
หาประสบการณ์หาพรรคพวก
ไปหาพรรคพวกเนาะหาเพื่อนเนาะ
เอาเอาบรรยากาศตอนเดินลงแค่นั้น
<laughs>
ครับ
นี่เป็นลูกของ
ลูกของแก้วฟ้าครับเกิดจากพ่อเผือกแม่เผือก แล้วมาเป็นควายดำแก้วฟ้าครับแม่เขาก็เป็นแม่พลอยแม่พลอยคืออยู่ที่คอกป๋าเต็กควายงามเมืองตะการแม่เขาครับ
ลูกแก้วฟ้า ครับ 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 อ๋อ
เป็นเผือกทั้งพ่อทั้งแม่
เผือกพ่อเผือกแม่
ใช่แต่ลูกออกมาน่าจะได้ปู่ปู่คือพญาหงส์
แต่ว่าลูก อืม ครับปู่พญาหงส์
ใช่ครับ <laughs> น่าจะได้ปู่น่าจะน่าสันนิษฐาน
แต่ว่าพ่อคือแก้วฟ้า อ่าแต่ว่าพ่อแก้วฟ้า
<laughs> ถูกต้องครับถูกต้อง
ครู ลองอธิบาย อัตลักษณ์ควายตัวนี้ให้ฟังหน่อย
ควายตัวนี้ที่ผมชอบนะครับผมซื้อมาตั้งแต่สิบสามเดือน
ครับ
คือตั้งแต่วันซื้อมานะครับ
ครับ
ผมไม่เคยเห็นควายที่เขาใหญ่ขนาดนี้
อืม
ตอนซื้อมาตอนนี้น่าน่าจะหน้าเจ็ด
ครับ
แล้วก็เปิดแล้วก็ดูดูดูแข้งขาครับ
อ่า ครับนี่
แล้วก็ดูปาก คือควายมันแล้วก็ดูใบหูครับ
ครับ
เนี่ยผมเห็นตั้งแต่เล็กตั้งแต่อายุสิบสามเดือน
อ่าอ่า
ก็ซื้อเลยครับ
ซื้อเลย
ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ชอบมากๆในควายตัวนี้ น้อยตัวที่จะมีขวัญเขาจับที่สวงนะครับบ้านผมเรียกสวง
อ๋อ สวง
สะบักนะฮะ สะบักน้ำนะ
โอ้นี่เหรอ
เห็นไหมนี่ขวัญ
นี่ขวัญอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ ตามตำราเขาเรียกอะไรนะอู่ข้าวอู่น้ำ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ขวัญอู่ข้าวอู่น้ำ
ครับ <laughs> ขวัญเล้าแตก <laughs>
โอ้ นี่ ขวัญ ขวัญแล้วแตกนี่เด้อพี่น้องเด้อลูกแก้วฟ้าเด้อนี่นะครับนี่
แข้งขา นะครับที่ชอบควายตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงยังกับขาตัวผู้ฮะ
มึงที่ล่ะครับ อืม ครับ
แล้วก็ลำตัวที่หนาที่ลึก นะครับ
ลึกเนาะนี่เนาะ
ลึกมาก
เขาเรียกว่าลึกแบบนี้ลึกนะครับนี่
แล้วหนา แล้วก็เนื้อหนังไม่ต้องไปถามฮะ
อายุครับ
ตอนนี้น้องเขาเอ่อจำจำไม่ได้นะครับแต่คือฟันแท้หนึ่งคู่
ครับ
น่าจะสูงกว่าตอนนั้นประมาณเดือนสองเดือนโอเคน่าจะประมาณ
อืม
เอ่อสองปีเจ็ดสองปีแปด
ครับประมาณสองปีเจ็ดสองปีแปดเนาะนี่
ตัวนี้ นะครับ ครับผมประมาณนี้
ตัวนี้เป็นลูกแก้วฟ้า
แก้วฟ้า
นะครับแม่
แม่พลอย
แม่พลอย
เป็นเผือกด้วย
เป็นเผือกนะครับ
ครับ
ก็คือสืบได้ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งปู่ทั้งย่า
อ่าสืบได้เลย
สืบได้
ได้เลย
<laughs> สืบได้นะครับนี่ คอก คอกควายคู่รังนะครับ
ครับ
คอก
ครูติดดิน
ครูติดดินนะครับอยู่บ้านนาเยีย
ครับ ครับ
ไรน้อยนะครับ
ตำบลได้น้อยครับ
ใช่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลพี่น้อง
ครับ
ก็จริงๆผ่านมา เห็นแต่คอก
โอ้ยครับครับ
ผ่านมาเห็นแต่คอกมื้อนี้ มาลองแวะก่อนนะว่าสั่นพอดีเห็นคู่จูงควายขึ้นมาพอดี
ต้อง ขอบ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
ครับนี่นะครับนี่ก็เลยได้ แวะมาคุยน้ำนะครับสำหรับ
โอ้ยยินดีครับขอบพระคุณมากๆครับ
สองแม่สาวตัวนี้ผสมยังครู
เอ่อตัวนี้ผมผสมรอบแรกไปแล้วเพชรสยามไม่ผ่าน
ไม่ผ่านใช่ไหม
ก็จะใส่รอบสอง ครับ
อืม ครับ
ก็รอนับระวังอยู่
ผสมรอบแรกไปไม่ผ่าน
ไม่ผ่านนะ <laughs> พูดตรงๆครับ
อ่าแล้วจะผสมตอนไหนอีกนี่
ไม่มีอะไร ก็เดี๋ยวพอน้องขึ้นได้รอบก็ผสม
ครับ
ครับ
สองตัวนี้เป็นควายสาวหมดเลย
ขายสาวหมดเลยฮะ
ควายสาวหมดเลยนะครับนี่
ครับ
คือครั้งแรกผสมเพชรสยามไม่ผ่าน
เพชรสยามไม่ผ่าน <laughs> เอาใหม่ฮะเอาใหม่
อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวผสมใหม่ นะครับนี่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็น ที่ครูเลี้ยงๆมาแล้วผสมนี่ก็ผสมน้ำเชื้อหมดใช่ไหม
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เพิ่งเพิ่งมีควายสาวตัวนี้สองตัวแล้วก็ส่วนใหญ่ก็
อืม
ก็เป็นน้ำเชื้อ
เป็นน้ำเชื้อใช่ไหมครับ
น้ำเชื้อส่วนใหญ่ แล้วก็มีตัวหนึ่งผสมตัวก็ก็ผ่านเลย
อืม อืมอืม
ก็มีเหมือนกัน
ครับ
มันก็อยู่ที่เราเลือกพ่อพันธุ์นะครับ
อืม แล้วราคาล่ะครู
ว่าเราต้องการ
<laughs> เกิดมีพี่น้องเราเออเห็น
เออ ตัวนี้เอาพูดตรงๆนะครับแต่ก่อนผมเปิดไว้กิโลกว่า
ครับ โอ
แต่ต้อนนี้ ผมเปิดไว้ แปดจุดห้า แต่ก็ต่อรองได้
เอาอย่างนี้ ราคาโทรมาคุยกับครู
ได้เลยครับได้เลย
ทั้งสองตัว
ทั้งสองตัวโทรมาคุยเลยครับ
เห็นบอกว่ามีละ
จะเอาแพ็คคู่ก็ได้
เห็นบอกว่าแพ็คคู่นี่ราคาเท่าไหร่นะ
ได้ แพ็คคู่ผมเปิดไว้เก้า เก้าขีดครับ
เก้าขีด
<laughs>
ราคาก็คือราคาควายงามนะครับพี่น้องนะครับนี่
ครับ อยู่ที่คนให้คุณค่าของเขา
ใช่อยู่ที่คนให้คุณค่า
ครับ ครับ
เบอร์โทรคู่หลังอีกรอบเบิง
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
ห้าสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ด
หนึ่งแปดสี่เจ็ดครับ
หนึ่งแปดสี่เจ็ดผู้ใดมักผู้ใดอยากเลี้ยงควายงามนะครับพี่น้องคู่หลังแบ่งอยู่นะครับนี่
ครับ
นะครับคู่หลังแบ่งอยู่นะครับก็งามอีหลีนั่นแหละนะครับ
<laughs> โอ้ยโมบซ้ำไหนหรอกครับ
เนาะ บ่ซ้ำได้ <laughs> แต่ว่าวิธีเลี้ยงยากไหม
ผมดูแลคือ เขาก็จะ ตอนที่ถ้าผมไปโรงเรียนนะครับเขาจะอยู่ลงไปอยู่ที่พื้นที่ที่ผมมี
ครับ อืม
มีสระให้
อืม
เล่นน้ำ
อืม
มีที่ให้กินฟ้าไอ้กินฟางกินหญ้า
อืม ครับ
แล้วก็มีน้ำที่เขาต้องกิน
อืมอืม
ครับ เสร็จแล้วก็ประมาณบ่ายสามสี่โมงถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เขาก็จะขึ้นมาคอกแล้วเพื่อพักผ่อนเพื่อกินแล้วก็จะนอนแล้ว
ครับ
แล้วก็บำรุงด้วยหัวอาหาร
อืม ครับ
ฉีดยาบำรุงถ่ายพยาธิตามคอร์สของเขา
นี่ นี่ยังกินหัวอาหาร
กินครับ
คือเลี้ยงตามแบบฉบับควายงาม
ก็
ตอนเป็นราคาอ่าตอนเป็นราคาเป๊ะเลย
ก็ประมาณนั้นเพราะไม่เคยให้เขาอดครับ
<laughs> บางคนพอไม่เป็นราคาก็เริ่มปล่อยทิ้งปล่อยขว้าง
อ๋อไม่ไม่ไม่ผมผมจะผมจะคิดผมคิดอยู่เสมอนะครับควายงาม ยังไงก็ตามถ้าเป็นควายที่ดีควายสวยมีเจ้าของเสมอครับ
อืม
แล้วที่สำคัญ ผมเชื่อนะครับว่าเลี้ยงเขาให้ดีแล้ววันหนึ่งเขาจะเลี้ยงเราเชื่อเรื่องนี้ประจำครับ
อืม เชื่อใช่ไหม
ไม่เคยที่จะให้เขาอดอดอยากอยาก
โอ้สัมพอ เนาะ
<laughs> ก็หมดกับเขาเดือนหนึ่งหลายตังค์นะสองตัวนี้
ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะจะได้กินหัวอาหารนะทั้งวัวทั้งควายนะ
โอ้กินปกติครับปกติเลยครับ
อืมครับนี่อ่ะพามาเบิ่ง
ครับ
ควายงามคอกคู่ลังนะครับก็เป็นลูกแก้วฟ้านะครับตัว ตัวใหญ่เนาะส่วนตัวสาวนี่ก็เป็นลูก เบิ่มพันล้านนะครับ ตัวนี้เป็นลูกเบิ่มพันล้านนะครับพี่น้องนะครับนี่
มารีบมา เดินหน้าเลยลูก เดินหน้าโอเค
คู่หลังก็บอกว่าคันมักกะ แบงนะครับนี่ อ่าคู่คู่หลังบอกมักกับแบงนะครับโทรมาคุยกันนี่โอ้ยเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย เอาผู้ใดมักเด้อผู้ใดมักควายงาม สนใจโทรมาหาคู่รังนะครับ
ครับผม
อยู่บ้านไหนหรือมาเบิ่งก่อนเนาะคู่เนาะ
เอ่อผมผมผมขออย่างนี้ครับ จะซื้อจะขายขอให้เห็นตัวจริงครับ
ให้มาดู
เซนติเมตรทุกอย่างเรามาคุยกัน
นั่นล่ะ
สิ่งไหนไม่ชอบเอาไว้ตรงนี้แต่ถ้าชอบค่อยเอาไปครับแม้กระทั่งราคา
อือฮึ นี่ นี่คือคู่หลัง
อยากให้ประทับใจในการซื้อขาย
อยากให้ประทับใจในการซื้อ
ไม่อยากให้เอาไปแล้ว ขายกันครั้งเดียวไม่เอาครับ
อือฮึ
ขอให้คิดถึงกันเหมือนพี่เหมือนน้องแบ่งปัน
นี่คือใจเขาใจเล่าเลยพี่น้องสำหรับคอคู่ลัง
ประมาณนี้ครับ ครับ ครับถ้าคิดว่าของผมเป็นของดีก็ยินดีต้อนรับ
นะครับ
นะครับ
โทรมาคุยกันเนาะ
ยินดีเลยครับ <laughs> ครับผม
นัดหมายกัน มาดูโตมามักจังเอาไปยังซีนะคู่หลังเนาะ
ได้เลยฮะ สัมผัสเลยฮะมาจับมารูปมาคำมาเลย
ขอบคุณคู่หลังหลายๆ
โอ้ยขอบคุณเช่นเดียวกันครับ
พามาเบิ่งโอ้ผมก็เพิ่งเห็นแบบ
ที่ช่อง YouTube ผ่านมาบังเอิญบุญวาสนาขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ
เอาขอบคุณคู่หลังมากๆนะครับขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับจังพอกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะนะครับคลิปนี้มีความสุขทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ ครับผม ครับ